ครับมาเดินมาสักระยะหนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็มาถึงแปลงข้าวโพดอีกแปลงนะครับของลุงลบนะครับสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ในพื้นดินผมสังเกตว่ามันจะมีคล้ายๆแป้งสีขาวนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นพัฒนาการของ จุลินทรีย์นะครับที่พัฒนาจากในดินนะครับก็สังเกตได้ว่านะครับต้นข้าวโพดจะอวบใหญ่เลยเห็นไหมฮะ นะครับข้างแปลงเลยนะครับ แล้วก็ในแปลงเนี้ยลุงลบปลูก เป็นฟักทองใช่ไหมพันธุ์อะไรครับ
ครับฟักทองครับพันธุ์สีเมืองครับสีเมืองลายข้าวตอกครับ
พันธุ์สีเมือง ครับได้เก็บผลผลิตไปบ้างหรือยังครับ
อันนี้ยังครับ
ตอนนี้
ครับ
เป็นตัวฟักทองกับตัว ข้าวโพดตรงนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
ตอนนี้อายุได้ประมาณ20-25 วันนะครับ
25 วันพัฒนาการของเขานะครับ25
ครับ
วัน
ครับ
สังเกตใบนะครับถึงใบจะยาวแต่ใบไม่ตก
ครับ
นะครับใบไม่ตกใบยังตั้งอยู่ใบเขียว
ใบไม่ตกใบเขียวชุ่มครับ
นะครับอันนี้ใส่ปุ๋ยไปกี่รอบแล้วครับ
อันนี้สองรอบครับ
2 รอบก็คือรองพื้น
ครับ ครับผม
แล้วก็รอบที่หลังแปลง
ครับหลังแปลง
ประมาณเดือนหนึ่งได้ไหมฮะ
ครับ
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับประมาณเดือนหนึ่งอวบมากนะครับต้นอวบมากเลย นะครับแบบนี้ แล้วก็ จะเป็นอย่างนี้ทุกต้นเลยครับแถวนี้นะครับแล้วก็ทั้งแปลงนี้เลย นะครับ อันนี้ฉีดกดวันไปหรือยังครับเนี่ย
ฉีดแล้วครับ
กี่รอบแล้วครับผม
อันนี้ฉีดไปสองรอบครับ
2 รอบแล้วนะโอ้งามมากๆเลย
ครับกดวัน ใช้กดวันครับ
นะครับ เดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวแปลงถัดไปเดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆครับ
ครับเพราะอายุจะแตกต่างไล่กันขึ้นมาเรื่อยแหละครับ <laughs>
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้าครับ
ครับ